สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 เวลานี้ก็ 8 9 โมงโดยประมาณครับผม ทีมงานเราก็ทำงานกันต่อครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถดำแต่งซิ่งแต่งสวยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ ทีมงานเจ๊แคทสั่งลุย แล้วก็สายรองพิบูลนะครับ เสี่ยหนึ่งอุบลนะครับ มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ สถานที่แห่งนี้ ก็มีรถดำร่วมกันก็ห้าคันด้วยกันนะครับ ห้าคัน มีเจ้ามะนาวรถดำของเสี่ยดินด่วน เสี่ยวุฒินะครับ แล้วก็สองคันข้างหน้านั่นนี่เป็นรถดำของเสี่ยหนึ่งนะครับ ครับ สองคันข้างหลังนี่ ข้างหน้านี่เป็นของเจ๊แคทครับ ส่วนเจ้าเดก้าคันนี้ก็ของเสี่ยนุ้ยนะครับ ห้าคันร่วมงานด้วยกันนะครับ บ่อแห่งนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูน้องมะนาวครับผม มา เที่ยวแรกของวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ อ้าว เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูมะนาว วันนี้ก็ชันหน่อย ลั่นแล้วครับบอย ฉลุยครับ ฉลุย HO 7D ครับ 195 แรงครับ น้องมะนาวเนี่ย โอ้โห เส้นทางค่อนข้างที่จะน่วมไปหน่อยครับ ดูครับ ยังลั่นอยู่เลยครับ นี่ครับผม ผ่านไปด้วยดีครับผม เอาต่อมาครับ รถดำสายรองพิบูลนะครับ ร็อกกี้ 195 แรง บวกเทอร์โบโฮเซ HX50 น่าจะปาไป 200 กว่าๆนี่แหละครับ นี่ครับ สุดจัดขนาดไหนครับผม นี่ครับ แม่แต่งไฟนี่ก็กินขาดแล้วครับ สติกเกอร์ FC นี่เต็มกระจกหน้านี่แทบจะมองทางไม่เห็นนะครับ FC เยอะครับคันนี้ สปอนเซอร์เยอะครับ 10 ตักครับผม น้ำหนักก็ไม่ต่ำกว่า 5 คิวครับ มาตรฐานของการก่อสร้างถนนทางหลวงครับ นี่ครับผม เสี่ยหนึ่งอุบลนะครับ เสี่ยหนึ่งอุบล คันที่สองรองต่อมาครับผม เจ้าทะเลใจ ทะเลใจ มาในโซนสีฟ้า โซนสีฟ้า คันนี้ อีซูซุร็อกกี้ครับ ตัวนี้ 195 ครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ เสี่ยหนึ่งก็ให้ช่างโมดนะมาแต่งวาล์วใหม่ แต่งสปริงกาวนาใหม่ครับ เรียกว่าสุดจัดเลยครับ เอ้า มา ฉายารถขายกับข้าวครับ เพราะว่ารถคันนี้นี่ขนทุกอย่างครับผม ขนทุกอย่าง โอ้ย ใส่เทอร์โบแล้วเครื่องเร่งนิ่มครับ ดูดินครับ น่วมครับ เวอร์ แม่ รอบเฟืองได้ครับ สองคันนี้รอบเฟืองได้ครับผม รอบเฟืองนี่ รอบเฟืองช้าครับ นี่ครับผม เอาเดี๋ยวมาดูว่า รถขายกับข้าวเอ้ยไม่ใช่รถขายกับข้าวนะ มาดูรถคันนี้ครับ หลังจากที่แต่งวาล์วใหม่ แต่งสปริงใหม่โดยช่างโมดครับ เดี๋ยวมาดูว่า ขุมพลังของเจ้าร็อกกี้195นี่จะสุดจัดปลัดบอกขนาดไหนครับผมคันนี้ นี่ครับ มา มาดูครับ แบกน้ำหนักไม่ต่ำกว่า5 คิวครับ สำหรับคันนี้ครับสปอนเซอร์ก็เยอะเหมือนกันนะครับ มีสปอนเซอร์สนับสนุนหลายช่องหลายทางครับผม นี่ครับ สปอนเซอร์หลัก อ้าวเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูครับ มาดูว่า แม่แทบจะไม่ต้องเร่งเลยครับ โอ้โหเฟืองได้ครับคันนี้เฟืองได้ เฟืองได้ครับ แต่สำหรับ2คันนี้นี่รู้สึกว่าจะเฟืองเร็วครับผม รอบเร็ว เฟืองท้ายเร็วครับต้องใช้อัตราเร่งค่อนข้างที่จะ หนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ <coughs> เจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์ครับผม เป็นรถของเจแคทสั่งลุยครับ คันนี้ก็เป็นของเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับเดก้า195ครับผม เดี๋ยวมาดูฮิโน่HO 7D ครับ คันนี้นี่จากอู่สงวนศักดิ์นะครับสงวนศักดิ์ เจ้าของออกมาจากอู่สงวนศักดิ์นี่ วิ่งดินได้1 เดือนครับ จากนั้นมานี่6-7 ปีนี่ บรรทุกแต่เครื่องยิงลมเจาะบาดาลอย่างเดียวครับ คันนี้มาจากบ้านแสงทรัพย์ครับตาต้น นี่ครับ ก็สภาพก็ ยังสวยครับยังสวยคันนี้ body อะไรนี่ใช้ได้ครับกระบะอะไรยังใหม่ครับ เรียกว่า คุ้มทุนครับผมคุ้มทุน ในราคาที่ 600,000 ต้นๆนะครับคันนี้ 600,000 ต้นๆ เดี๋ยวมาดู เจ้าซูเปอร์เอ็กซ์ครับผมขึ้นบ่อนะครับ มาดูซูเปอร์เอ็กซ์ขึ้นบ่อหน่อย อ้าวอย่าเพิ่งไปไหนครับผมสองคันสุดท้ายครับ วันที่19 กุมภาพันธ์ 2564ครับผม เดี๋ยวจะได้มาดูครับ ก็วันนี้ครึ่งวันน่าจะเสร็จครับผม บ่อแห่งนี้ครับ น่าจะประมาณครึ่งวันก็เสร็จก็จะได้ย้ายบ่อครับ แหม อัดแน่นเลยครับเต็มกล่องเลยครับคันนี้ อ๋อเต็มกล่องแล้วครับ ยังไม่พอครับเอาอีก คนขับแมคโครบอกว่า10 ตักครับ10 ตักมาดูครับ10 ตักนี่ โอ้ฉลุยครับฉลุย เฮ้ย ไปได้ครับผมฉลุยเลยครับ เอาสุดท้ายครับ น้องออนิวครับ ออนิวเสี่ยนุ้ย คันนี้เพิ่งวิ่งงานได้ กี่วันละ 3-4 วันนี่ครับ โอ้ลมแรงครับผมลมแรง ลมแรงครับตัวนี้นี่ลั่นทุ่งครับ มากับ ชุดหม้อก๋วยเตี๋ยว เอา10 นาทีกว่าครับผม จะดู คันสุดท้าย ออนิวเสี่ยนุ้ยครับเดก้า195ครับ คันนี้ก็มาจากสุรินทร์เหมือนกันนะครับ พี่น้องกับเจ้าซูเปอร์เอ็กซ์ครับผมคันนี้ คัสซีนอกครับเดก้า195ก็เต็มกล่องเหมือนกันนะครับ เอาวันนี้เรามากับเพื่อนเพื่อนน้อยครับ น้องอะไรฮะน้องแคนเซิล น้องแคนเซิลก็มาด้วยเหรอลูก ง่าย มาด้วยครับ แหม เสี่ยบอยไปมาแล้วครับ เสี่ยบอย มาแล้ว เอา ดูว่า เรียบร้อยครับ แหม แรงเหมือนกันครับ เดก้า 195 เอา ครบทั้งห้าคันแล้วครับ กับทีมงานของเราครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ ตอนนี้ก็ทำงานในช่วงเช้า ก็ปกติครับผม วันนี้ทีมงานสายรองพิบูล แล้วก็ทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ เอา ขอลาไปไว้เท่านี้ครับ ติดตามคลิปตอนต่อไปครับว่า ทีมงานเราจะไปขุดที่ไหนอย่างไรครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ